วันนี้เฮาจะเยียะผัดฉ่าจระเข้ครับผม พอดีปี้สาวได้จิ๊นมา ก็เลยจะเยียะหื้อปี้สาวกิ๋นครับผม ปี้สาวก็ใค่อยากนี่หว่า เดี๋ยวเฮาไปดูวิธีก๋านทำนะครับ มีจะใดพ่อง มาเลยครับ เข้ามาเลย สำหรับนี่คือเครื่องตี้เฮาจะต๋ำพริกแกงครับผม บ่ซื้อครับ ต๋ำคนเดียวครับ อร่อยกว่า นี่ครับ มีตะไคร้ หอมขาว หอมแดง ข่า รากผักชี ผิวมะกรูดครับผม แล้วก็พริกแห้ง ขาดบ่ได้ครับ กะปิ บ่ปอกานะครับผม เปิ้นเป๋นสปอนเซอร์ เดี๋ยวเฮามาเริ่มต๋ำเลยครับผม มาเลย ใส่หอมขาวลงไปครับ ตำ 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 หื้อมันปอแตกก่อน มันจะกระเด็นครับ จากนั้นใส่ผิวมะกรูดครับผม ต่อไปใส่ตะไคร้ครับผม
เจ้าน้อง เอา
ข่าครับ ข่ากับรากผักชีใส่ไปเลยครับผม
ฮะ
ต๋ำไปเลย
ก็ค่อย ได้จ้ะ ได้หมด แกงนี่ล้างทางล้างมือว่ะ เอา
ต่อไปใส่พริกแห้งครับผม ไปเลย
นั่งอยู่ข้าง ต๋ำครับ ได้อยู่นะ เปิ้นถ่ายโคก
<laughs> ต่อไปใส่กะปิครับ โอ้ กะปินี่ออกยากแต่ว่า ซอยสักหน่อย
เออ โอ้ มือมันก็ไม่ได้ปะทะเจ็ดมือนี่ดู อย่างนี้นะ มันเอามือไว้นี่ไปซอยบ่เสือ
ต่อไปใส่หอมแดงครับ
มันเป็นหอมจระเข้กัน
เรียบร้อยแล้วครับผม พริกแกงเฮา หน้าต๋าอาจจะบ่ดีแต่คนเยียะครับ <laughs> แต่รับรองอร่อยแน่นอน
อร่อยเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
นี่ครับ อร่อยแน่นอน ยั่วๆ เลย เดี๋ยวเราจะไปเริ่มก๋านผัดแล้วผม ไปเลย
ไป
นี่ครับ
โอ้ จิ๊น
จิ๊นจระเข้ตี้เฮาซอยแล้ว นี่ครับ ตี๋นบ่ต้องใหญ่ครับ พอประมาณ กิ๋นง่ายๆ บ่เล็กล้ำ บ่น้อยล้ำครับ ถ้าน้อยล้ำจะบ่ ส่วนผักตี้เฮาจะใส่ มีมะเขือครับผม กระชาย พริกไทยครับ มะเขือพวง ใบมะกรูด พริกไทยนะครับผม ถ้าพริกจีนใส่บ่ได้ครับ อู้บ่ฮู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยครับผม ไปเลย นี่ครับ เฮาใส่น้ำมันนิดหน่อยครับ มาดูครับ นิดหน่อยครับ หม้อคั่วพริก น้ำมันฮ้อนแล้ว เฮาหรี่ไฟครับ หรี่แก๊สไฟ ฮวบปานกลาง ปานกลางครับ แล้วก็ใส่พริกตี้เฮาตำกี้เลยครับ คั่วไปเลยนี่ ใส่ลงไปหน้อยนึ่ง เสร็จแล้วครับ ตากล้องกินนะ
หอมมาก
ไว้ให้มันแตก เสียงแมวไปอย่างไปเนี่ยแตก
ไปกินแล้วครับ โอ้ เหมาะขนาด ใส่หมดเลย ผักครับผม
อันนี้จิ๊นเนี่ยครับ
จระเข้ครับผม เหมาะขนาด จากนั้นเฮาเร่งไฟขึ้นอีกหน้อยนึ่ง รอจิ๊นสุกครับ ถ้าจิ๊นสุกเฮาจะใส่ผักแล้วผม เอามาดูครับ มาดูครับ เดี๋ยวเฮาจะใส่ผักตรงนี้ครับผม ผักเฮาเตรียมมาแล้ว เหมาะขนาด หอมแล้วครับ ตะเกา ทุกคนครับ หลังจากเฮาผัดจิ๊นจะสุกแล้วครับผม เฮาจะมาใส่นี่ครับ ผักละ ใส่ เห็นไหมครับ มะเขือ แฟง มะเขืออย่าง มะเขือพวง ผักกระชายนะครับ ผมใส่ไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่ครับ
มีพอครับ
หมดแล้วครับ กระชายครับ ผัก มะเขือพวง พริกไทย ใส่ไปเลยครับ หมดเลย แต่อันนี้เดี๋ยวใส่ทีหลังครับผม ใบมะกรูดครับผม คนครับ คน ครับ ทุกคนพอดู ดู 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 ดูสีสัน ดูสีสัน เหมาะขนาดเนาะ
เดือดบกๆ
ผงชูรส ใส่ไปนิดหน่อย ประมาณ แล้วแต่คนชอบ รสดีครับผม ใส่ไปนิดหน่อยครับผม แล้วแต่คนชอบเหมือนกัน ซอสหอยนางรม ผมมักหอยครับ ใส่ไปครับ
หอยครับ
หอยนางรม ผมมักหอยดิบ กินแล้วได้รสชาติ ซอสครับผม
ซอส
ปรุงรส ใส่ไปอีกนิดหน่อย พอ
ใช้นักเกมนะครับ
ขาดบ่ได้ผม อีกอย่างหนึ่งครับ เพื่อความกลมกล่อมครับ น้ำตาลใส่ไปนิดหน่อย พอครับ
ใส่นักเบาหวานนะครับ
ใส่นักจะหวานเกินครับ เบาหวานจะขึ้น เดี๋ยวไปหาหมอก่อนถ้า งั้นรอผักสุกครับผม คนไปเลยครับ จากนั้นสุกแล้วครับผม ได้เห็นแล้วครับผม ใส่ใบมะกรูดโรยเลยครับ โรยไปเลย เหมาะขนาด พอดู พอดู พอสีสัน พอสีสัน สุดยอดครับ สุดยอด เดี๋ยวไปจิมครับผม ว่ารสชาติจะเป็นจะไดครับผม วันนี้คนจิมมีหลายคนนะครับผม ป้าบ้านเนี่ยกินคนเดียว แต่มีคนจิมนักครับผม นะครับ เดี๋ยวไปจิมครับผม
วันนี้ FC มาเยอะเลย
มาบ้านพี่สาวครับผม พี่สาวก็เป็น FC เหมือนกันครับ
ไหนครับ
พี่สาวครับผม
FC บ้านทุ่งกอมาเยอะเลยจ้ะ นี่ FC มาเยอะเจ้า
เดี๋ยวไปครับผม บรรยากาศแน่นอน ไปเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านมาจิมก่อน รสชาติจะเป็นจะได
อร่อย
<laughs> รสชาติจะเป็นจะได
ได้กินไปเอง
ได้กินไปอร่อยละ
เดี๋ยวครับ นะครับ นี่คือ
อร่อย
<laughs> ฮ้อน นี่คือฮ้อน
หอมครับด้วย มันเหนียว มันเหนียว
ครับ ครับ
บอกว่าอร่อยแฮงๆ เลย อร่อยแฮงๆ เลย
เนื้อล้วนๆ
ยั่วๆ เนื้อล้วนๆ ยั่วๆ เลย
เนื้อยั่ว อร่อย
ตะกี้ได้ยินมาแล้วครับ นี่มากลิ่นหอมมาแต่ไกลครับ นะครับ เดี๋ยวอ้ายคนต่อไปเปิ้นจะจิมแล้วครับ นี่อ้ายบ่าวกันครับผม เปิ้นเป็น FC จากตุ้งกอครับ
สุดยอด สุดยอด
ลำแต๊ครับนี่
ลำแต๊
นี่จะสองคนจะรับประกันไหมฮะ หลายๆ คนเนาะ ต้องหลายๆ คนเนาะ
เนาะ
นะครับ ตะกี้ ตากล้องครับ เป๋นไงครับ ใค่จิ้มแล้วจ้ะ
ครับ
ตะกี้จ่มจะไดนะ
มันหอม
ไอ้ยะ ครับ นี่ๆ จิ้ม จิ้มพอ จิ้มพอ
จิ้มบะเขือเนาะครับ
เปิ้นผัดจระเข้จิ้มบะเขือว่ะ
เห็นเด้อ
เสื้อหายลูกโดดครับ
ครับ มันต้องมีลูกโดด สีนี้เลยครับ
อี้กาเนี่ยนะ ยั่วๆ
สุดยอดครับ
เนี่ย
เฮ้ย ก่อน
ไอ้ยะ ไอ้ยะ ฮ้อนครับ เผ็ด
เผ็ด
กิ๋นพริก
เอาไหม
ตะกี้เปิ้นก็จิ้มกั๋นหลายคนแล้วผม ผมยังบ่ได้จิ้มเลย คนเนี่ยบ่ได้จิ้มเลยนะครับผม นี่ ให้ออกลองๆ ดูด้วย
ด้านนอก
นี่ครับ
บ่ อ้ายเป๋นไข้นะ
อร่อย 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 คอนเฟิร์ม ไปบ้านกับข้าวเหนียว กับข้าวอร่อยแน่นอน
อร่อย
โชว์ข้าวหลามหน่อยบ่
มันจะมีแค่นี้นะครับ ข้าวหลามครับ
บ่ใจ้ไม้ป้างนะ ไม้บง
ถ้ากิ๋นหมดนี่นะครับ อิ่มแน่นอน ข้าวหลามนี่บ่ใจ้ไม้ข้าว นี่ข้าวหลามครับ เป๋นไม้บงนะครับ แม่บ่าบ้านเนี่ย อร่อยครับ ข้าวหลามกะทิบ่มีครับ <laughs> ข้าวหลามกะทิบ่มี
ข้าวหลามกะทิหมด
นะครับ จากนี้เดี๋ยวผมจะขอตัวไปกิ๋นข้าวกันแล้วผม ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
รอให้ข้าเอาก่อน เอาก่อนเต๊อะ เขาเต๊อะ สู่เขามา